สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ในที่ทำงานไหมคะว่า เอ๊ะทำไมผู้บริหารไม่เห็นเข้าใจเราเลยเหมือนอยู่กันคนละโลก
ครับผม อันนี้น่าจะเป็นคำถามคลาสสิกเลยนะ ที่เราได้ยินบ่อยๆ ในหลายองค์กรเลยครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นช่องว่างใหญ่ ๆ เลย วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อชวนคุยกันเจาะลึกลงไปถึงสาเหตุว่าทำไมช่องว่างนี้มันถึงเกิดขึ้นได้โดยดูจากข้อมูลข้อสังเกตต่างๆ ที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะคะ
น่าสนใจมากครับ เพราะปัญหานี้มันกระทบเยอะนะ ทั้งเรื่องงานเรื่องบรรยากาศ คือเราจะลองมาไล่ดูกันไปทีละปัจจัยเลย ตั้งแต่เรื่องโครงสร้างองค์กร มุมมองที่ต่างกัน
ค่ะ
อืม ไปจนถึงเรื่องการสื่อสาร หรือแม้แต่ความต่างระหว่างวัย ว่าทำไมความรู้สึกแบบไม่เข้าใจกันเนี่ย มันเกิดง่ายจัง
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจต้นตอจริง ๆ แล้วก็อาจจะลองดูว่า เออ มันพอจะมีทางไหนบ้างไหมที่จะช่วยลดช่องว่างตรงนี้ให้เข้าใจกันมากขึ้น
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยดีไหมคะ เรื่องโครงสร้างองค์กรแบบเดิมๆ ที่เป็นขั้นๆ เยอะๆ เนี่ย อันนี้มีผลมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้มีผลมากเลยครับ คือโครงสร้างแบบ top down ที่อำนาจมันอยู่ข้างบนเยอะๆเนี่ย การสื่อสารมันก็มักจะไหลจากบนลงล่างทางเดียว
อ๋อค่ะ
ครับ พนักงานระดับปฏิบัติการเองก็อาจจะไม่มีช่องทางสะดวกสะดวก หรืออาจจะไม่กล้าพอที่จะสะท้อนปัญหาหรือความคิดเห็นจริง ๆ กลับขึ้นไป
เราข้อมูลสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะปัญหาหน้างานจริง ๆ มันก็อาจจะตกหล่นไป
ใช่ครับ ไม่ถึงผู้บริหารระดับสูง หรือถึงก็อาจจะช้าไปแล้ว
อืม แล้วพออยู่คนละระดับกันเนี่ย มุมมองมันก็ต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมคะ ผู้บริหารต้องมองภาพรวมกว้างๆวางแผนยาวๆ ดูตัวเลขกำไรขาดทุน
ครับผม ต้องดูผลประกอบการเป็นหลัก
แต่พนักงานนี่คืออยู่หน้างานเจอความท้าทายรายวันเลย ระบบมีปัญหาบ้าง ลูกค้ามีเรื่องด่วนบ้าง
ใช่ครับ ซึ่งบางทีไอ้ภาพใหญ่ที่ผู้บริหารเห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สะท้อนความจริงเล็กๆน้อยๆที่พนักงานเจออยู่ทุกวันก็ได้นะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องเออภาวะความเคยชินด้วยไหมคะ เพราะผู้บริหารอยู่ในตำแหน่งสูงๆนาน
อาใช่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้ คืออาจจะเริ่มห่างเหินจากปัญหาจริง ๆ ที่ตัวเองเคยเจอตอนที่ยังทำงานระดับล่างๆอยู่ค่ะ
ๆ บวกกับวัฒนธรรมบางอย่างอีก เช่นการแยกห้องทำงาน หรือแบบว่า
แม้แต่วงทานข้าวก็อาจจะแยกกัน
ใช่ครับ มันก็ยิ่งสร้างระยะห่างไปเรื่อยๆ ทั้งทางกายภาพ ทางความคิด โดยที่อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมันค่อยๆ ห่างกันไปเรื่อยๆ เนาะ แล้วเรื่องแรงกดดันที่ต่างกันล่ะคะ อันนี้ก็น่าจะมีผลเยอะ ผู้บริหารก็แบกเรื่องผลกำไร ตัวเลข ความคาดหวังจากบอร์ด
ครับผม แรงกดดันสูงมากเรื่องผลลัพธ์
ส่วนพนักงานเอ่อบางทีอาจจะต้องการแค่ความรู้สึกมั่นคง คำชม การสนับสนุนทางใจเล็กๆ น้อย
ถูกต้องครับ จุดนี้สำคัญมาก คือความคาดหวังมันไม่ตรงกัน ผู้บริหารวัดผลด้วย เค พี ไอ ที่จับต้องได้เป็นตัวเลข
ๆ ค่ะ
แต่พนักงานต้องการความรู้สึกมีคุณค่า ต้องการให้มีคนรับฟัง ซึ่งไอสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ใน เค พี ไอ ของผู้บริหารโดยตรง
อื ม ก็เลยอาจจะถูกมองข้ามไปได้ง่าย
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องการสื่อสารข้ามระดับอีก คือข้อมูลกว่าจะส่งขึ้นไปถึงข้างบน มันก็ผ่านการกรองการสรุปมาหลายชั้นแล้ว
ค่ะ เนื้อหาอาจจะเพี้ยนค่ะบ้าง
อาจจะเพี้ยนหรืออาจจะเหลือแต่ข้อมูลในมุมที่อยากให้ผู้บริหารเห็นก็ได้ครับ แล้วบางทีก็ใช้ภาษาคนละแบบกันเลย ผู้บริหารพูดเรื่องกลยุทธ์ อาร์ โอ ไอ
อือฮึ
พนักงานกังวลเรื่องงานที่ต้องส่งพรุ่งนี้ มันก็คุยกันคนละเรื่อง
จริงด้วยค่ะ ยิ่งยุคนี้มีเรื่องความต่างระหว่างเจเนอเรชันเข้ามาอีก ผู้บริหารหลายท่านอาจจะเป็น Gen X ที่แบบว่าทุ่มเททำงานหนัก ยึดมั่นกฎระเบียบ
ครับ คุ้นเคยกับสไตล์การทำงานแบบเดิม
แต่พนักงานส่วนใหญ่ตอนนี้เป็น Gen Y หรือ Gen Z ที่ให้ความสำคัญกับ work life balance มากขึ้น คุณค่าทางจิตใจ ความยืดหยุ่น
ๆใช่เลยครับ ความคาดหวังต่อองค์กรมันก็เลยต่างกัน คนรุ่นใหม่มองหาความสำคัญที่มันแบนราบลงมาหน่อย มีการเคารพซึ่งกันและกัน อยากเรียนรู้
ค่ะ
แต่ผู้บริหารบางท่านอาจจะยังมองว่า ก็หน้าที่พนักงานคือทำตามคำสั่ง แล้วก็รับเงินเดือนไป
อืม แล้วก็มีประเด็นเรื่องความไม่โปร่งใสด้วยใช่ไหมคะ บางทีมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายแต่ไม่ได้สื่อสารเหตุผลชัดเจน
ครับ หรือเกณฑ์การประเมินผลที่ไม่เคลียร์ อันนี้ก็บั่นทอนความไว้ใจได้เยอะมาก
ค่ะ แล้วถ้าองค์กรไม่มีพื้นที่ปลอดภัยให้พนักงานได้แสดงความเห็น หรือแสดงไปแล้วเรื่องก็เงียบหายไปอีก
ครับ อันนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลย พนักงานก็จะรู้สึกว่าเสียงของตัวเองไม่มีความหมาย ไม่มีใครฟัง
โห พอฟังดูแล้วมีหลายปัจจัยทับซ้อนกันมากเลยนะคะ ทีนี้พอเราเห็นสาเหตุประมาณนี้แล้วเนี่ย จากข้อมูลที่เรามีมันพอจะมีแนวทางแก้ไขหรือช่วยลดช่องว่างพวกนี้ได้บ้างไหมคะ
ก็มีหลายแนวทางที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกเลยคือต้องพยายามสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มันเปิดกว้างขึ้น ส่งเสริมการรับฟังกันจริง
อืม การรับฟังแบบจริงจัง
ๆ ใช่ครับ อาจจะเริ่มจากการที่ผู้บริหารจัด town hall บ่อยขึ้น แต่ไม่ใช่แค่มาประกาศนโยบายนะ คือต้องเปิดโอกาสให้ถาม ให้แสดงความเห็นจริง
ค่ะ หรือมีช่องทางรับฟังความคิดเห็นแบบที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน ที่พนักงานรู้สึกว่าเออปลอดภัยที่จะพูดจริง
ๆ ครับ อันนั้นก็ช่วยได้เยอะเลยครับ
ๆ แล้วการที่ผู้บริหารลองลงพื้นที่บ้างล่ะคะ แบบไม่ใช่แค่เดินตรวจงานแป๊บๆ แต่อาจจะลองไปนั่งทำงานกับพนักงานดูบ้าง ใช้ระบบเดียวกันลองทำจริง
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ หรือแค่เรื่องง่ายๆ อย่างการไปทานข้าวกลางวันด้วยกันบ้างเนี่ย ก็อาจจะทำให้เห็นปัญหา หรือเข้าใจความรู้สึกได้ลึกซึ้งเยอะเลยนะ
ๆ ค่ะ ข้อมูลที่เราดูก็บอกนะคะว่า ผู้บริหารที่เข้าใจบริบทหน้างานจริง ๆ เนี่ย มักจะตัดสินใจเรื่องการให้การสนับสนุนหรือแก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่า
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องทักษะการสื่อสารของผู้บริหารเอง อันนี้ก็ต้องพัฒนาเหมือนกัน เช่น พยายามใช้ภาษาที่มันเข้าใจง่ายขึ้น ลดศัพท์เทคนิคลงบ้าง
ค่ะ แล้วก็ฝึกการฟังแบบ active listening ด้วย
ครับผม ฟังอย่างตั้งใจจริง ๆ รวมถึงการให้ feedback ที่มันสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่ตำหนิอย่างเดียว
อืม การปรับโครงสร้างองค์กรให้มันแบนราบลง ก็น่าจะช่วยลดชั้นลดระยะห่างได้เหมือนกันนะคะ
ก็เป็นไปได้ครับ ลดขั้นตอนการสื่อสารลง
และที่สำคัญมาก ๆ เลย อาจจะเป็นเรื่องการให้คุณค่ากับความรู้สึกของพนักงาน ไม่แพ้ตัวเลขผลประกอบการเลย
ถูกต้องครับ ต้องตระหนักว่าพนักงานก็คือมนุษย์คนหนึ่ง มีความต้องการทางใจ ต้องการการยอมรับ ต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า
สรุปแล้วหัวใจสำคัญก็คือการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ผู้บริหารไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองไปเป็นเหมือนพนักงานเป๊ะๆหรอกครับ แต่แค่อย่างน้อยพยายามเข้าใจมุมมอง ความรู้สึก ความต้องการของเขา ในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง
ค่ะ ในขณะเดียวกันพนักงานเองก็อาจจะลองเปิดใจทำความเข้าใจแรงกดดัน หรือความรับผิดชอบที่ผู้บริหารต้องแบกรับอยู่บ้างเหมือนกัน
ครับ เป็นเรื่องของการเอาใจเขามาใส่ใจเราจริง ๆ เพื่อให้องค์กรมันเดินหน้าไปได้ ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าถ้าสมมติพรุ่งนี้ ผู้บริหารในองค์กรของเราลองสละเวลาสักวันหนึ่งเต็มๆเลย ลงไปคลุกคลีกับพนักงานจริง ๆ จังๆ
อือหือ
คิดว่าสิ่งแรกที่ผู้บริหารจะได้เรียนรู้คืออะไร
น่าสนใจครับ หรือในมุมกลับกัน ในฐานะที่เราแต่ละคน ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม มันมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยไหม เพื่อช่วยส่งเสริมความเข้าใจในที่ทำงานของเรา ตามแนวทางที่เราคุยกันวันนี้
ค่ะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ